ต้มยำกบกับ
แกงผักหวานไข่มดแดง
เนียนเลยนะน้องวัว
หอมเนาะ
ครับ
น่ากินขนาด
ว้าว
สีเข้มข้นมาก
หอม
ก๊อบขาก๊อบข้ามโต๊ะเนอะ
ร้อนแรงครับ
ร้อนแรงจัดจ้านเจ้า
สวัสดีกับช่องไปที่ความสุขอยู่รอบบ้านเลยแล้วกันนะช่วงนี้ก็มาทักทายเหล่าสาวๆหน่อยครับหลังจากคลิปที่แล้วเราไปหาไข่มดแดงแล้วก็ผักหวานที่สวนนะครับ สวัสดีเจ้าสองสาว
สวัสดีเจ้
สวัสดีค่
โอ้
า
ะ
โหน้องกวางคนงามก็ยังอยู่กับเรานะครับนี่ตอนนี้มาไซส์ผักหวานก่อนเนาะ
ค่ะ
เจ้า เรามา
เด็ดผักหวาน
หั่นให้มันเป็นแบบพอดีคำ
ครับ
เด็ด
หั่นน่ะเหรอ
<laughs> เด็ดเอา
จริง
ก้านออกนะครับนะ
นุ่มหมดเลยนะพี่เบียร์แค่เด็ด
เอาช่อใบครับ
เออ กินได้แค่เด็ด
เด็ดตรงแคว้นนี่ออกมาได้ก็นุ่ม
ครับ
เปี้ยกินได้ละ นุ่มมาก
ครับเขาบอกว่ามีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆนะที่สวนในใจเนาะครับ
ค่ะ คลิปที่แล้วนะลองไปดู
ครับ
ใครสนใจผักหวานก็ต้องทักแชทมาแล้วก็ ออเดอร์ไปก่อนแล้วมารับที่โป่งน้ำร้อนได้
นัดรับ
ครับ
เยอะเลยเต็มสวนเลยน้องกวางเนาะ
เยอะเลยนะ ครับ
เจ้า เป็นของสดเนาะ เราบ่สามารถส่งให้ได้เนาะ
ครับ
มันเสี่ยงหลายๆอย่าง
นอกจากจะมีผักหวานไม่พอตอนนี้ใกล้จะได้เอาผึ้งอีกแล้ว
ใช่
เจ้า
ส่วนภาคของการเอาผึ้งนี้ต้องให้น้าพิมพ์นะครับเนาะคุณพ่อของน้องกวางครับ
เจ้า
น้ำผึ้งลำไยครับ
น้ำผึ้งลำไย น้ำผึ้งดอกลำไย
ครั้งที่แล้วเป็นน้ำผึ้งดอกกาแฟหรือเปล่า
ของ มี ถ้าเป็นไปเอาในป่า
อ๋อ
เจ้า จะเป็นป่ากาแฟ
ป่ากาแฟนะ
เจ้า อันนั้นจะเป็นน้ำผึ้งดอกกาแฟ
จ้ะ
เจ้า
แต่ว่ารอบนี้ใกล้บ้านก็คือน้ำผึ้ง
เจ้า น้ำผึ้งดอกลำไย
ดอกลำไยโอ้แค่ชื่อก็น่าทานแล้วนะแต่ว่าตอนนี้มา
อืม
ดูผักหวานของเราก่อนผลงานนะครับ อาหารเมืองเหนือบ้านเรานะครับนะครับ
เจ้า
ทักทายนะใจนะใจสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
ครับนี่ผลงานของเราที่เราเก็บมาคลิปที่แล้วนะครับโอ้พอหนึ่งมื้อเลยนะใจ
เจ้า
เม็ดแบบกำลังดีเลยเนาะ
เจ้า
ภาษาเมืองเหนือว่าเต้งๆไงเนาะครับ
อันนี้ใครเป็นเงาะของละ
อ๋อเป็นไงนะครับ
เขาเรียกว่าเงาะ
เงาะไอ้เนาะ
เงาะยังจะออกเป็นแม่ของเปิ้น
อ๋อมันจะกลายเป็นตัวมดแล้วครับ
ตัวมัน
เขาเรียกว่าเงาะ
แต่ก็กินได้อยู่ค่ะ
ครับกินได้นะนี่คือฝีมือนะใจนะครับไปเอาจากสวนแล้วก็เอาจากที่บ้านเลยนะครับนะครับ โอ้โห นี่ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ ทำนะไม่งั้นไม่ได้กินอดกินเลยเนี่ยครับ
<chuckles>
<laughs> ครับ สองสาวก็ร่วมด้วยช่วยกันในการ ใส่ผักหวานไปเรื่อยๆนะ
แม่น
ครับ
สดๆหนุ่มๆเลย
โอ้โหนี่
สองเมนูเด็ดวันนี้นะเอ๊ะจะยำ
ครับ
ต้มยำกบให้กินด้วยพี่อะ
มีกบ
กบที่เปิ้นไปซองกันแต่คืนซื้อมาโลนึง
อ๋อที่ฝนตกหนักๆนะ
ค่ะ แมน
จัดไปครับ
ว้า
ได้แล้วนี่น้าใจจัดให้เรานะครับโอ้โหขาดน้าใจไปคนนึงนี่แย่เลยนะเนี่ยครับ
ว ใช่ แมน
เต้ง
ครับ
เดี๋ยวจวนน้าใจขึ้นดอยอยู่
เต้งมดแดง
ได้เลยเพราะว่าช่วงนี้บ้านเราก็ยัง
ไปซื้อ
มีวัตถุดิบต่างๆบนดอยนะ
ผักปอกก้าตีเมียโอ้โธ่
โอ้โห
ปูดปากก้าน
เราต้องได้ลุยกันแล้วเนาะ
เจ้า
ครับส่วนน้องกลางต้องทำงานนะเสียดายมากเลยไม่งั้นได้ลุย
ใช่
หมดช่วงเทศกาลละ
ดอย จ้าครับ
ห้างเสาร์อาทิตย์นะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังได้เจอน้องกวางเรื่อยๆนะครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่าง ค่ะ
ก็
เตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยละเดี๋ยวรอ เก็บไส้ผักแล้วก็ ล้างไข่มดแดง
ครับ น้าใจทำการดังไฟให้เราแล้วนะครับ ดังไฟ ทำใช้ ถ่านเป็นฟืนอ่ะจะอร่อยนะครับน้าใจเนาะ
จ้ะ
ครับมันจะหอมบอกไม่ถูกนะครับ ถ้าเทียบกับแก๊ส นะ เตาอังโลบ้านๆนะครับ โอ้โหมาที่สวนหลังบ้านน้าใจก็ยังคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ มีวัวกินหญ้านะครับแล้วข้างฝั่งนู่นเป็นน้ำพุร้อนดอยสะเก็ดเนาะ แล้วก็มี ทานคลองเล็กๆนะ
ค่ะ
หลังบ้านนี้น้ำใสไหลเย็นนะ
แล้วก็ควัน
โอ้โหควันที่น้าใจก่อไฟให้เราครับ
ค่ะ
ไฟติดละเป็นควันอยู่
วันนี้เราจะทำสองเมนูพี่เบียร์
ครับ
ต้มยำกบ
ต้มยำกบกับอะไร
สูตรโบราณกับแกงผักหวานไข่มดแด
อ๋อวัตถุดิบมี
ง สองอย่างนะ
ไข่มดแดงแล้วก็ผักหวาน
ค่ะเราจะแก
ผักหวานป่าครับ
งผักหวานก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอกบแป๊บนึง
ครับ ครับ
แกงผักหวานใส่อย่างง่ายมากเลยค่ะ
ครับ
หอมแดงหอมขาวพริก กะปิเกลือรสดีแค่นี้แหละ
ครับ
แล้วก็ความอร่อยอยู่ที่มดแดงกับผักหวานเนาะ
ครับ แล้วก็
แต่ยำกบปะโถสูตรลุงวัดป้อเอี้ยงเอง
โอ อันนี้คืออีกหนึ่งเมนู
ใช่
ต้มยำกบใช่ไหมครับ
โตยาโกะ
มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวให้น้องกวาง present ดีกว่าเพราะน้องกวางมีผลิตภัณฑ์ดี
ได้เลย โอ้ผลิตภัณฑ์จาก บ้านเฮาผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะครับนะน้องกวาง
จ้ะ จ้ะ
จำหน่ายพริกลาบด้วยโอ้โหจัดไปครับ
แมน ใช่
แต่ที่แน่ๆเรามาทำเมนูต้มยำกบกันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องกวางมาอธิบายวัตถุดิบเนาะว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะเยอะมากเลยนี่
ครับ โอ้โหดูน้องวัวของเรา ปลาก็เยอะ
ว้า
ปลาก็ปลานิลเยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วยกันทำเนาะคนละไม้ละมือเลยจะได้เสร็จเร็ว
ครับ
นี่จะตำพริกแกงรอ
โอ้น้องวัวคอแห้งมากินน้ำที่บ่อปลานะใจเลยครับ โอ้
โอ้
ลงมาเลย เฮ้ย
ปลาจะตายอ๋อ
มันจะมาหาเฮาเหรอมันจะไปไหนล่ะ
เฮ้ยมันจะมากินเกลือหรือเปล่าเนี่ย
มันมีเกลือ
มันพอมาตั้งเฮาอ่ะ
เป็นยังมันลงน้ำ
อย่า มาเล่นน้ำแล้วครับ โอ้โหบัว
ปลาอุ้ยใจโดนวัวเหยียบละ
ครับไม่เป็นไรปลามันหนีได้อยู่ครับอ๋อน้องวัวมันร้อนนะครับ
เป็นยัง
ครับ
เราไม่ยุ่งนะ
ครับ
สะดุ้งกับแหลกกินน้ำได้สักกลับลงอ่ะ
ครับ น้องวัวอยู่ตรงนั้นนะอย่ามานะทำอาหารกันก่อนครับ
อย่ามานะ จะให้พรีเซนต์อันน้ำพริกลาบหน่อยและ
ครับน้องกวางเดี๋ยวขอดูวัตถุดิบในการทำต้มยำกบของเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะ
ตอนนี้เราจะแยกอันกบกันเนาะ
ได้เลยจ้ะครับ
ว่ากบมีไหนนะ
กบมาเรียกเตือย่าผักหวานก่อน
ย่างกันเนาะ
ครับ
ผักหวานง่าย
แยกผักหวาน
อันนี้วัตถุดิบมีอะไรบ้างจ๊ะครับ
อันนี้คือเป็นครัวต้มยำกบเฮา
ครับ
จะมีสมุนไพร
ครับ
ในบ้านเฮาเจ้า มีขิงข่าตะไคร้ขมิ้นเนาะ
ครับ
มีกระเทียมหอมแดงผักกูดผักอาชีฝรั่งหอมด้วนเนาะผักไผ่
ครับ
แล้วก็เป็นเครื่องปรุงเป็นกะปิเกลือ
ครับ
แล้วก็เครื่องปรุงรสนิดหน่อย
ครับ
และที่สำคัญ
ครับ
นี่เจ้า
นี่ไฮไลท์ในวันนี้เลย <laughs> นั่นก็คือ
นี่คือพริกลาบบ้านเฮา
พริกลาบผลิตภัณฑ์บ้านเฮาของน้องกวาง
เจ้าพริกลาบบ้านเฮานอกจากจะแปลงลาบแล้วยังเอามาแปลงยำกบยำจิ้นไก่ก็ได้
โอ้โห
เจ้า
สรุปผลิตภัณฑ์บ้านเรา
เนาะ ไปมักจีนก็ได้
มีหลายอย่างเลย
จีนย่างเนาะ
ครับ
ก็ได้
โอ้โหอันนี้ขายขวดละกี่บาทครับ
35 บาท3ขวด100เจ้า
35 บาท3ขวด 100
เจ้าแต่อันนี้มันจะเต็มประมาณนี้นะอันนี้คือแก้ใจไปก่อนละ
ครับ อ๋อจะเต็มขวดกว่านี้
<laughs> เจ้าอันนี้คือแก้ใจไปก่อนละ
ครับครับ
หอมมาแขวนนะนะ
เจ้า หอมบักแควนมันจะซ่าๆเอาไปหมักจีนแล้วก็ย่างได้
ครับ อ๋อ
อยู่ตรงนั้นนะน้องวัว
ครับ
เจ้า
ก็มาทำอาหารกันก่อนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของน้องกวางโผล่มาเรื่อยๆนะ
หอมเนาะ
เปิด ส่งพี่หอม
ใครที่สนใจก็เดี๋ยวเด้งเพจนะเข้าไป
ค่
เจ้า
ติดตามไปติดต่อในเพจได้ครับ
ะ ใช่
เจ้า
ครับ
เนี่ยตำพริกแกงอันนี้รอน้าใจเอากบมาจ้าใส่หมดเลย
อันนี้ส่วนของต้มยำกบอันนี้เป็นผักหวาน
เจ้าอันนี้คือเขาจะตำพริกแกงอันผักหวานก็เนาะ
อ๋อได้เลยได้เลยครับ
จ้า
เนาะ
หมดเลยพริก
ครับ
ใส่ไปเลย
อันนี้ใส่สัก5 เม็ดก็พอ
พริกแกงผักหวานนะครับ
6-7 เม็ดก็ได้
หอมแดงกระเทียมเนาะ
ครับ มาทำที่คลองหลังบ้านน้องกวางนี่ถือว่าเย็นชุ่มฉ่ำเลยนะครับ
กะปิเกลือ แม่นชุ่มตีนแจ่
ช่ำ
ครับ
น้ำ ตามหมดเลยจ้ะสูตรพี่เอียงต้องตามครบ
ครับ
ตำ
รวมกัน
ครับ
ไม่พริกเผ็ดน้อยเนาะเดี๋ยวจะอัน
เผ็ดเกิน
เผ็ดไป
ครับ โอ้ว้าวนี่
ราคามั่นคงเนาะ
ครับ
มั่นคงมาก
มั่นคงเนาะ
มั่นคงครับได้ครับตรงนี้ได้เอ้ยตำมันก่อนครับ น้องกวางมารับผิดชอบในการตำพริกแกง
โอ้ สั่นอยู่นะ
<laughs> ครับ
นั่น
น้องวัวอยู่นู่นละครับ
ธรรมชาติเกินนะ
โอ้โห เนียนเลยนะน้องวัวเนียนมากครับ
อันไหนจะแน่นกว่ากันฮะ
ได้หมดนี่พี่จ่วย
เอาเกลืองกลางบอกอ่ะ
ช่วยกันคนละไม้ละมือ
เอาเกลืองกลางดีกว่า
ครับ ตำไปเรื่อยครับสองสาว
เป็นมือเป็นมือ
<laughs> แขกไม่รับเชิญครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฐานเริ่มแดงแล้วนะครับ ตำกันไปเรื่อยๆครับ
เสร็จแล้วพี่แอร์ดู
โอ้แหลกแล้วสลับมือกับน้องกวางและครัวคุณเอียงนะครับ
หอม
หอมเลยครับ อาหารมื้อแลงของเราในวันนี้นะครับ มาแล้วอะไรเอ่ย
อันนี้รอซุ่มมาอย่างนี้
โอ้โหชอบซุ้มตรงนี้มากเลย
ซุ้มมงคลทารส
ครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
กบ
โอ้มาแล้วโอ้โหกบนาเลยนะ
กบนาตัว
ครับ
จะเอามาเผา
ใหญ่ๆ
โอ้โห
เนาะโอ้
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวแม่
ครับ
ส่วนมากเป็นตัวปู้นะใจบอก
ครับ
ตัวแม่ตัวใหญ่
เผาก่อน แล้วก็เอาไส้ออกทีหลังไม่งั้นมันจะเละ
ได้เลยครับ ครับ อันนี้ไม่ใช่กบในบ่อนะใจนะกบที่ชาวบ้านไปหามาเมื่อคืนนี้ครับกบนา
นา
กบนา
เลยครับ
ตะคืนฝนตกเหรอ
ครับโอ้กับบรรยากาศดีๆในวันนี้ครับเดี๋ยวเอามาเผากับถ่านนี่ก่อนนะครับนะครับทำการเอากบมาเผากับถ่านก่อนนะครับ
ใช่ เผาก่อน ใช่ค่ะ
กบนี้ก็กบจากธรรมชาติที่ชาวบ้านไปหามาเมื่อคืนนี้นะครับกบนานะครับ
กบนา ฝนตกแต่คืนปะโทษได้หลายตัวขนาดเนาะ
แล้วตัวใหญ่มากเลยครับกบนาเนี่ยครับ
ใช่
กลับมาฝั่งน้องกวางครับตอนนี้ก็ตำพริกแกงเสร็จแล้วนะ
เจ้าอันนี้ก็จะเป็นพริก แกงผักหวาน
พริก
เจ้า
แกงผักหวานนะครับ
เจ้าเราตั้งไฟใส่น้ำแล้วเราก็จะเอาพริกลงเลย
จ้ะ
เจ้าถ้ามันเดือดเราก็จะเอาผักหวานใส่แล้วก็ไข่มะส้มใส่
ครับอ๋อตอนนี้จะเอาเครื่องในออกใช่ไหมครับ
ค่ะต้องเผาก่อน
ครับ อืม
ทำง่าย
ครับ ฟังแกงผักหวานน้ำเดือดแล้วนะครับ
เดือดแล้วเจ้าเราก็จะใส่
ครับ ผักหวานเข้าไปใช่ไหมครับโอ
ยอดผักหวาน สดๆอ่อนๆของเราที่เราไปเก็บกัน
้ จ้ะเลยจ้ะน้องกวาง
เจ้าใส่ไปเลย
ครับ โอ้น้ำลายไหลฮะ <laughs> น้ำลายไหลหิวเลย น้องกวางบอกว่ากินผักหวานได้แต่ว่ามดแดงกินไม่ได้นะไข่มดแดงประเภทแมลงกินไม่ได้ครับ
เจ้า แม่นเจ้า
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะรับผิดชอบในการกินเองจ้ะ
แพ้แมล
ครับ
ง
จ้ะ
หอมเลยจ้ะ
หอมเนาะ
ครับ โอ้ฝั่งนั้นน้องวัวกินแบบอร่อยอร่อยเลย
เนาะ
ครับ
เดือดแล้วใกล้สุกใส่ไข่มดแดงสุดท้ายนะ
เจ้า
น่ากินขนาด สุกเรียบร้อย รอยำกบเห็นเมนูเนาะแล้วก็มาชิมด้วยกันเจ้า ต่อฟาง ถ้ามีไข่มดนี่เฟสแล้วเนาะ สูตรครัวคนเอี้ยงจะคั่วเครื่องเพิ่มนะ ตามรวมพริกลาบจะได้เข้มข้นหน่อย จีกะปิ
อือหือ
คั่วพริกคั่วหอมคั่วข่าจะไข่นิดนึง
ครับ
ขิงนิดนึงใส่เข้าไปเลยเจ้าตามรวมกับพริกลาบเลยสูตร
แล้วก็เอา
อ๋อ
เอี้ยงเอง
พริกลาบ ไม่ใส่เลยเนาะ
พริกลาบผลิตภัณฑ์บ้านเฮาของน้องกวางนะครับ
จ้า เนียน
ใส่ไปแล้วครับ คลิปก่อนก็เป็นขนมหวานนะคลิปนี้น้องกวางโซโล่อาหารคาวบ้างนะ
เจ้า อาหารคาว
ครับ
อาหารสุก
พริกลาบสั่งได้นะครับนี่
ของบ้านเฮาเจ้า
ครับ หอมเด็ดแล้วครับ
โอ้กลิ่นนี่แบบ
ใช่เลย
กลิ่นมะแขวนเนาะ
ครับ พริกลาบนี่คือทำมาจากมะแขวน
มีมะแขวนเป็นส่วนผสม
อ๋อจ้ะ
เจ้า
มะแขวนพริกนะครับเนาะ
เจ้าเป็นเครื่องเทศสมุนไพรบ้านเฮา
ครับ
ก็หอมขนาด
ใส่ข่าครับ
ต้ม ต้มข่าขมิ้น
ครับ
หอม ตะไคร้เจ้า รอกบมา ต้มยำ
ต้มยำกบ
โตยาโกะสูตรพื้นบ้านใส่กะปิเข้าไป
ปลาดูดีมาก
น่ากินเนาะ
ครับ
หิวแล้วเอาใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลืออันนี้คือปรุงรสเข้าไปเลยนะครับ
รอพริกลาบแล้วก็กบนะ
จัดไปครับ
โอ้เดี๋ยวเข้าละ
หอมเพราะ
ตอนนี้แดดลบเว้ยลบจ่ายยังแฟนได้
กบของเรามาแล้วนะใจไปครัวมาให้แล้วเนาะครับ โอ้โหเป็นชิ้นๆเลยครับผมครับน้าใจนี่
เอาใส่เลยก่อนใส่เลย
แล้วต้มกับ
น้ำเดือดแล้วเหรอ
เจ้า น้ำเดือดแล้ว
กระทะเลยอ๋อ จ้ะ ครับ
อ่ะ
อ่ะ
โอ้เป็นตีนแล้ว
นี่
<laughs> สุดยอด
เป็นชิ้นๆเลยครับน้าใจจัดให้เรานะ
เบียร์ถอกเลย
ครับตัวเองวะหล่นนะ ไปแล้วว้าว
เครื่องแกงใส่ได้เลยนอนน่ะ
ครับ
คั่วน้ำมันเรานี่ขอ
น้องวัวเปรมเลย อ่ะเจ้าของมาเรียกแล้วครับ กลับเข้าคอกก่อนโอ้โหบรรยากาศสวยๆ
มันก็หู้หน้าที่มันเนาะ
จ้ะครับ
มันหันเจ้านางกับเตียวไปปุ้นคนเดียวมัน
เนาะ วันนี้ก็มีน้องวัวมาเป็นสีสันนะครับ
กินอะไรกินนะจ๊ะ
เพิ่มรากผักชีเข้าไปนะครับ เมนูนี้เด็ดแน่นอน
โตยาโกะ
ทำการตักฟองออกก่อนนะครับโอ้สวยงามครับ
ค่ะ ใส่เลย
ครับ
พริกใส่ก็ได้นะ
แล้วก็เอาพริกที่น้องกวางตำไปเมื่อกี้นะครับพริกลาบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หอมจังเลย
หอมเนาะ
จ้ะหอมมาก
กาตำนี่คือ ได้ถึงไอความเผ็ดร้อนเลยนะ
จ้ะครับ
เห็นแบบน้ำตาจะไหล
ได้บรรยากาศ สวนหลังบ้านแล้วก็ คลองเล็กๆทำอาหาร
ใช่
กันตรงนี้นะครับนะได้บรรยากาศสุดๆเลยจ้ะ
ให้ตกเด็ดขาด
ไปแล้วใส่พริกเข้าไปพริกลาบ
นี่
ว้าว
เพิ่มรสดีนิดนึงครึ่งนึงก็พอ
ครับเพิ่มรสดีอีกหนึ่งครึ่งนะครับครึ่งถ้วยเล็กครับ
ว้ายไม่ลง
ว่าเลย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนิดนึง
ครึ่งช้อนโต๊ะนะ
โอ้ไข่เพชรแซ่บเนาะ
ครับสีสันมาแล้วครับ ว้าวน้องกวาง้โอ้โห
โอ
ทำไรอุ๊กละ
สีเข้มข้นมาก
หอม ครับ
พยายามพริกนะพริกนะ
ต่อไปใส่แล้วครับปรุงเอี้ยง
ใบมะกรูดจะเพิ่มความหอม
ใบมะกรูดเพิ่มความหอมเข้าไปครับ
ผักชีกับพวกนี้นุ่มๆกับใส่ทีหลัง
กลิ่นสมุนไพรไต่จมูกแล้วโอ้ยท้องลงจ้ะ
หอมก็
โอ้ยหอม
แบบแซ่บเลยเนาะ
ครับ ไม่ใช่จะได้กินกันง่ายๆนะครับ
คือแบบไปบักกูดจะใครไปแหมนี่แบบ
ครับ หอมเลยเนาะ <laughs> ครับ
รสชาติต้มยำมาเลยอะ
สีจะเพชรนั่งกวางปี
ต้มยำกบ
น่าเป็นคนบอกไม่ใส่ ชิมเหรอ
เสร็จครับ
ชิมได้เหรอ
คุณเอี้ยงชิมน้องกวางก็ได้อ่ะชิมหน่อย
กวางก็ได้
คือคนปรุงชิม
อ่ะ
ไม่ครัวใหญ่อะ
คุณชิมครับแม่ครัวใหญ่ชิมหน่อย
โอ้
จะได้เหรอ
มาต้องเติมอย่างเลย
ได้แล้ว
สีแบบเข้มข้นมาก
เพราะว่ากบนานี่จะมีความหวานอยู่ในตัวพี่เบียร์
ครับ
เฮ็ดแซ่บมากถูกใจน้องกวางแน่นอน
จัดไป
รอให้กบสุกอีกนิดนึง
ได้เลยครับรอกบสุกก่อนว้าว จัดไปครับ
สีแบบนี่มาก
หวานกวางกบมันหวาน
สีนัวมาก
กบหวานขนาดเลย
ต่อไปก็จะทำการจ่าวกระเทียมนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายละ
ครับ
ใกล้ถึงตอนจบละ
ใส่น้ำมัน ไปแล้ว
คั่วหอมหอมหอมแล้วก็ยกพันพอก
ครับ
วางไหวเหรอยกเอาไว้ให้เบียร์ยก
หนักแล้วเจ้านะกวางลองหนักเนอะ
ได้
ให้พี่เลย
พร้อมยัง
เดี๋ยวรอมันหอมแป๊บนึง
แป๊บนึงจ้ะ
ยังไม่หอมเตื้อ
นี่สองมือนะครับ
หอมหิวข้าว
กำไว้เจ้าเดี๋ยวฟะเดี๋ยวมันจะฟะ
เนาะ ถ้าเกิด
ปีนตัดนี่โตนี่
<laughs> ฟะ
เอาเลย
ปีตาลีนี่จบเลยนะอ่ะนาทีสำคัญนะครับกวางไหวไหม
จบเลย แล้วนะ
เอาไว้ให้ไปเทียบนะ
เออใช่ ไปแล้วครับ
กวางกวาง
ไปเร็ว
ไปแล้ว
โอ้
โอ้โห
ขากบขากบข้ามโต๊ะเนอะ
โอ้โห
<laughs> น่ากินไหมล่ะ
สุดๆหอมมากเลยอ่ะ
กินแบบเตะจมูกมาก
เจ้ากระเทียมเข้าไปนี่ทำให้เพิ่มความหอมมากเลยนะครับ
เอาพุกเลยกวางเอาพักมาพุกเลย
ครับ
กระทะร่อน
หอมมาก
สงสัยไฮไลท์ในวันนี้เนี่ยเป็นต้มยำกบนะครับ
แต่อยากโดด
สู้แล้วเหรอ
ครับ โอ้น้องกวางข้อแข็งไปนะเนี่ยแข็งแรงมาก
สองข้างขนาด
ออกกำลังกายบ่อย
บัดเสียแรงกับเตียน
ครับ
นี่นะ
ผักไผ่หอมดวน
ใส่ ผักไผ่หอมดวน
ผักชีต้นหอม
ผักชีต้นหอมป๊าด
ครับ
กับนี่
ครับ
จะเอายังไง
เอาอย่างใดเอาอย่างใดไปที่
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วรอสุกอย่างเดียวนะครับ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ขาอุ้ยขาอุ้ยว้าว
ว้าว กินด้วยกันครับกับเมนูยามแลงในวันนี้นะครับ ปลดหม้อแล้วอ่ะ
กวางนี้ ป๊าดโถ่
โอ้โห
ลอยน้ำไปเลย
ยัง <laughs> ครับ
พูดไปค่ะ
วางดีๆนะครับ
ตักเลยพี่เบียร์ดูสีสัน
ครับ ก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าครับต้องรีบกินก่อนแสงจะหมดไปครับ
อ๋อโทษใครมาอิจฉาดู
ครับตักใส่ถ้วยโอ้โห
กบนานะจ๊ะไม่ใช่กบเลี้ยงนะจ๊ะ
ครับ
ขาขาวๆเลย
ครับน่ากินมากครับ
ว้าว
น้ำลายไหลครับ
โอ้
<laughs>
ร้อนแรงมากแต่กี้ชิมไป
ใช่
ใส่พริกหน้าไปหน่อยพี่เอี้ยงผิดเอง กลัวบะเผ็ด
อ่ะนี่แหละ
โอ้แต่แบบเข้มข้นมากจ้าดมาก
เอาใจขาเผ็ดร้อนนะครับ
เห็นยางสูตรพี่เอี้ยงอ่ะ
ขาแซ่บๆนะ
มันจะเข้มข้นมาก
ครับ
มา
กินด้วยกันครับ
เจ้า
โอ้โหฝั่งผักหวานนะครับ
เป็นฟังผักหวานเจ้า
ครับ
เพิ่มมันไฟเบอร์ให้ร่างกายของเนาะ
ครับ
อันนั้นเป็นโปรตีนเนาะ
ไฟเบอร์นี่
มาจากผักเจ้า
ช่วยในเรื่องของ อ๋อ
ไฟเบอร์นี่จะเป็นเส้นใยที่อยู่ในผักจะช่วยในเรื่องของการกวาดล้างสิ่งสกปรกในลำไส้ออกมาได้ดี
จ้ะ อ๋อเขาเรียกว่าไฟเบอร์นะ
เจ้าแล้วก็ แม่นช่วยในการดูดซับไขมันแล้วก็เอามันออกมาได้
จ้านี่ได้ความรู้จากน้องกวางนะครับ
กินผักกินไม้มันเฮา
ครับ ได้จากพืชผักสีเขียวเนาะครับ
เจ้าไฟเบอร์และธาตุอาหารต่างๆ
กินด้วยกันจ้าน้องกวางครับ
เจ้า ค่ะตัก
<laughs> ท่าตักน้องกวางเท่มากครับ
เนี่ย
จ้ะ ว้าวครับ
สุดยอดเลยนะ
ได้เวลาอันสำคัญครับต้มยำกบ
ค่ะอุ้ย
ที่ตักมานี่จะเข้าปากแล้ว
ขาอุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วก็แกงผักหวาน
นี่ความกินมาได้เตือ
กวางกี่ค่ะครูอุ้ย
อ่ะ
เอาไปตักให้ลืม
กินครับสาวๆโชว์กินก่อน
ตึงห้อนตึงเผ็ด
วันนี้แม่ครัวบอกว่าขอลัดคิวชิมก่อนครับ
ตึงจัดจ้าน
อร่อย น้ำลายไหลครับตากล้องน้ำลายไหลแล้วน้องกวางกินครับ น้องกวางบอกว่า
ร้อนแรงแน่นอนเดี๋ยวรออัน เย็นสักกำเนาะ <laughs>
ได้เลยครับเป่าก่อนเป่าก่อนอ่ะแม่ครัวใหญ่โชว์กินก่อนครับ
เหลือแต่กระดูก
<laughs>
<laughs> แต่ห้อง
ครับ
โอ้ห่อนแหง
ร้อนแรงครับ
ร้อนแรงจัดจ้านเจ้า
พอหมอขนาดนั้นเบียว
สายแซ่บนี่
ครับ
ต้องมาตำ
ครับ
เนาะ
น้ำพริกลาบเลิศ
พริกลาบสูตรพริกลาบ
สุดยอด นี่
ผลิตภัณฑ์บ้านเฮาแน่โชว์สินค้าหน่อยครับเด็ดๆนะครับ
<laughs> อยู่ข้างมือนี่เลย เนี่ย
มาเดี๋ยวนี้
จีนอะ
ซูมกบก่อนละ
อ่ะคนเอบอกว่าขอกินกบไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่า
สุดยอดเนาะ
เนื้ออร่อยนะ เด็ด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 
กินน้ำก่อน
ครับมังกรซดน้ำก่อนนะครับ
การน้ำนี่ก็สุดยอดแล้วเจ้า
ครับ
อืม
ลามอ่ะ
ข้าวนึ่ง <laughs> กินเลย
มันต้องปรุงอะไรรอบเดียวจบ
กินเป็นมื้อเลยนะครับอ่ะคุณเอ็งชิมแกงผักหวานโชว์เพื่อนหน่อย อ่ะยังไม่หยุด
ยังไม่หยุด
ซัวซัวจะกบมาได้เจ้ะ
ยังไม่หยุดนะ รู้สึกว่าจะติดใจกบอยู่นะต้มยำกบนะครับ
มากขนาดเลยอ่ะ
ครับ
เบียร์
หมอเนาะ
อ่ะ
อ๋อดูแกงข้าวหวานก่อนลำนะจ๊ะ
ชิมแกงผักหวานน้องกวางกินไม่ได้นะก็ให้ครูเอ็งมาชิมแทนนะครับไปโอ้โหคำโตๆไง
อืม
ไปนุ่ยจองแล้วกัน
หวานๆเลยนะครับ
ลำอ่ะ
ครับ อาหารจากธรรมชาตินะครับ ผักหวานก็หามาจากสวนอาใจเนาะ
มีที่
มดแดงไข่มดแดงก็มาจากสวนอาใจอีกหลังบ้านเลยครับ
สวนและหลังบ้าน
และที่สำคัญ
ผักหวาน
มาทำอาหารหลังบ้านบรรยากาศดีๆในวันนี้
<laughs>
กับฟ้าหลังฝนนะครับนะย่อมสดใสเสมอนะครับ PM หายไปแล้วนะครับ พอสมควร
ขอบคุณฝนที่ช่วยไว้ <laughs>
ใช่ครับ ก็ได้บรรยากาศดีๆในวันนี้ครับ
เด็ดแตะ นะกินไปที่เอ็นดูล่ำ
ได้ขอชิมกับน้องกวางคนงามหน่อยครับ
กับแกม ไอเบียร์กินแล้วเบนจะแบบ
ครับ
อื้อหืออ่าฮะ
อาหารเลยนะครับ
โปรยไว้เยอะมันก็
ครับ
<laughs> เป็นจะได้ฮะ
โอ้ซอสจนได้อ่ะ
นี่ครับ
ร้อนแรงแน่
ลำเนาะ
เนื้อล้วนๆอ่ะ พริกแกงเด็ดๆ
กบ กบน้ำมันลำมันหวาน
อร่อยน้องกวาง
มาก่อน
ไม่รู้หวานเลยอ่ะ
อยากคือพอคลิปแล้วอยากให้ลองทำตาม
ใช
ใช่
ใช่สุดยอดเจ้า
่ สูตรเด็ดเลยบอกทุกขั้นตอน
แต่
เนี่ยสูตรไปที่ไม่ชอบอีกนะ <laughs> ใส่ช้อนแล้วซดน้ำไปเลย
พร้อมกันไปเลยมันก็
ร้อนแรงมากเลยอ่ะ
กวางใส่หายค่ะอุ้ยมา
แม่ <laughs> นี่
ฮันเนาะ
ได้ขาน้อยละ
ผมไม่ใจน้องกวาง
กินเต็มที่กบ6ตัว
ครับ โอ้นี่ส่วนไหนเนี่ย ส่วนไหนไม่รู้อ่ะ
ลำทุกส่วน
ครับ
กบนา
สุดยอดเนาะ
กินยั่วๆครับกินยั่วๆ
เนื้อมันเด็ดนะมันร้าย
เหมาะ
น้ำมันร้าย ผักหวานก็เหมาะ
ร้อนแรงมากเลยอ่ะ คลิปนี้ขอยิงยาวนิดนึงนะครับนะ
ค่ะกินยั่วๆนะ
ยั่วๆเลย
กวางพอด้วยความ ใส่มดแดงทำไม
ผักหวานหวานสมชื่อ
กลมๆพอดีเนาะ
ไข่มดแดง ธรรมชาติ กัดเข้าไปแล้วแบบแตกในปาก <laughs> น้องกวางคือฟังบรรยายได้ปุ๊บอยากกินนะ
ตุบตับตุบตับเนาะ ฟังคำบรรยาย
<laughs> แต่ว่าน้องกวางแพ้นะครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะไม่เป็นไร
กบไป
ครับ ต้นน้ำมันร้อน ขอข้าวเหนียวนิดนึงนะครัวเนี้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
กินเลยเต็มที่กวางกับกินกบฮะ
ครับ
ตรงนี้หลายขาแล้วนะ
กินเลยเป็นหม้อเลยค่ะ
ครับ ไม่อั้นไม่อั้นครับ เพ <coughs> ราะว่าวัตถุดิบเรา อลังการงานสร้างครับ
ล้ำแต๊ะ
หลังตะเนอะ
ขายได้เลยเนี่ยเปิดร้านบอกอาหารเมือง
ครับ
เหมาะ
มีลาบมีต้มยำกบมีแกงผักหวาน
เหมาะเหมาะเหมาะ เนาะ
ครับ
เนี่ยน้องกวาง น้องกวางก็เอา
อาหารตามฤดูกาลเลยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวไว้แบบเกษียณก็เนาะ
ครับ
beerทริปใกล้เกษียณแล้วนะ
<laughs> ครับ ก็ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณน้องกวางนะใจเนาะที่พาไปเก็บผักหวาน
จ้ะ
ทำกบให้เราแล้วน้องกวางก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้เราได้ชิมให้ลองดูนะครับเนาะ
เจ้า ค่ะใช่
ก็ เพจผลิตภัณฑ์บ้านเฮาก็
เจ้า
ใครที่สนใจ
ลองแวะไปเข้าไปชมเข้าไปพอ
ครับ
ว่ามีอย่างพ้องแน่ปะค่ะ
นี่เห็นไหมครับ ก็น้องกวางจะเป็นคนดูแลเพจ ด้วยตัวเองเลยนะครับนะใครที่เข้าไปทักก็สามารถได้คุยกับน้องกวางโดยตรงเลยนะครับ
เจ้า
ค่ะ
ไปทักชมสินค้านะครับนะไม่ใช่จีบนะครับ <laughs> ครับก็ขอบคุณน้องกวางมากนะ
จ้า ซื้อสินค้ากันเยอะๆขอบคุณเจ้
เจ้า
ครับ ขอบคุณ
า
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยครับนี่อ่ะกินกันไปเรื่อยนะครับกับบรรยากาศดีๆในวันนี้ฟ้าหลังฝน
อากาศยามแลง
จ้า อร่อยมาก
หมอเนาะ
ครับเหมาะกันนะน้องกวาง
มันก็ที่ว่าเออฮือ
นี่คือจริงๆนะอร่อยจริง
มันแบบ สุดยอดอะ
อืม
<laughs>
สุดยอดปกติเจ้า